นายขนมต้มได้มีการอัดตัวไปสองเมตรนะครับ อ้าว เปาเอามาไงครับเปาเปาเป็นไงครับเฮ้ยน้อง
First blood.
จะไปสวัสดีครับดังแฮแล้วขัว
สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ตอนดึกๆแล้วครับทุกคนแล้ววันนี้ผมก็จะสร้างห้องนะครับทุกคนดวลกับเด็กกระโปรงนะครับทุกคนไม่ใช่ผมดวลนะ แต่เด็กสองคนนี้มันมีเรื่องกันครับทุกคนในเกมครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสร้างห้องนะครับ กติกามีอยู่ว่าถ้าใครแพ้นะครับทุกคน ต้องทาหน้าขาวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะสร้างห้องให้กับเด็กพวกนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวสร้างห้องก่อน เอาแมปยังเอาแมปไอ้ว่าแมปขาย
เอา ซี วี ซี เลย
ซี วี ซี แบบที่ไอ้สร้างได้ยัง
เอาเหมือนไอ้ตั้มหมดแล้ว
มาตามเนาะ เนี่ยสร้างศูนย์นี่ ตอนนี้ผมก็จะเป็นนักกรรมการนะครับทุกคน <coughs> โล กระสุนไม่จำกัดนะครับเงินก็มีพันห้านะครับ <coughs> เอา เดี๋ยวเฉพาะเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะมากลายเป็นนักพากย์นะครับ ไหนศูนย์ไปไหน
เนี่ย
อ่าเป้า
มา
อ่ามิก <coughs> มาอยู่คนละตี เอาละครับทุกคนจะเริ่มแล้วนะครับทุกคน ผมจะกลายเป็นนักพากย์เอง สุยอู้อย่างสูอู้เต็มตี้เลยจะเดือดไงกับเดือดเลย
เออ
คือมาดิครับไอเด็กกระโปรง
นี่นะครับทุกคน แน่เริ่มนะเสียง
โอ้แมวเอ๊ะ
<laughs> เสียงเริ่มมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ
ขึ้นไป
แต่สร้างห้องเด็กให้มันดวลกันนะครับ
ศิษย์น้องเจอศิษย์พี่เลย
<laughs>
ฉันเก่งหรือเปล่า
นี่ครับทุกคนอันนี้ก็เปานะครับทุกคนเปาร้อยโลนะครับกับ นายขนมต้มนะครับนี่ เอาครับสองคนนี้ครับ อยู่คนละฝั่งนะครับตอนนี้ก็ ซื้อปืนเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โห
ดีสุดนะป๊อ
ดีเซิร์ตแล้วครับตอนนี้
มา
โอ้โหตอนนี้ฝั่งเปาร้อยโลก็วางไอวอลแล้วครับทุกคน สองลูกนะครับอ้าว วิ่งไปโอ้โหอย่างเซียน pro player แล้วครับทุกคน อ้าว ดูฝั่ง ขนมต้มครับทุกคน หรือเรียกง่ายๆว่าน้องมิกนะครับ นี่ดูไอวอลแหมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ลองเช็คกันอยู่นะครับว่าอยู่ไหน โอ้โหตอนนี้ก็เจอไอวอลแล้วครับตอนนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ครับคน ฝั่งเปาแล้วโอ้โหยิงไม่โดนครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับ กติกาห้ามลืมนะครับทุกคน ใครแพ้ทาหน้าขาวนะครับมาเอาแล้วครับตอนนี้ปามโอ้โหเปาโลยิงไม่โดนนะครับทุกคน มาดูน้องฝั่งมิกนะครับทุกคนไหนขนมต้มนะ โดนไหมครับทุกคนโอ้โหโดนอัดตัวไปครับทุกคน อ้าวอ้าว ลองเชิงนะครับทุกคนตอนนี้ โอ้โหไม่โดนครับทุกคน อ้าวแล้วมาดูฝั่งเปาร้อยโลกันต่อนะครับทุกคน วิ่งรอบไปแล้วครับทุกคนวงแล้วก็บีบได้เลยครับ นี่สเต็ปแบบนายบอกเก่งกว่าผมครับทุกคนสองคนนี้เก่งกว่าผม เอาดูมาแล้วครับทุกคนเอา ตอนนี้นายขนมต้มได้มีการอัดตัวไปสองเมตรนะครับ อ้าว เปาเอาไงครับเปาเปาเป็นไงครับเฮ้ยน้องเปายิงหัวนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหน้องมิกเสียไปแล้วครับทุกคนเอ็กหน่อยครับน้องเปานี่นี่
โอ้ลืมเองลืมเอง
เอ อเห็นไหม นี่นะครับทุกคน โอ้โหดีเซิร์ตนะครับตอนนี้ก็หนึ่งศูนย์นะครับ
เตะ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 
อ้าว โอ้โหตอนนี้เปาได้โลเล่นของหนักแล้วครับทุกคน
อย่าเล่นดีเซอร์ก่อน
ได้ยัง
สอง
ลูกสองนะครับทุกคนลูกสองนะครับ
ว่าที่ถนนเลยปะ
นี่มีนัดมีการนัดกันที่ถนนนะครับทุกคน
เจอแล้ว
แน่นอนครับต้องมีปากเสียงแน่นอนครับทุกคนสองคนนี้ครับ ตอนนี้ฝั่งมิกยิงมาครับทุกคน
เฮ้ยเกือบ
นี่ สู้อย่างสู้เลยโอ้โหฝั่งน้องมิกยิงมาแล้วครับทุกคนเก้าสิบนะครับ
โอ้ย
ตอนนี้เปาร้อยโลก็ไม่ได้ซื้อก่อนนะครับทุกคน
ยิงอัดตัวอู้
นี่ได้ยินไหมครับทุกคนยิงอัดตัวนะฮู้เออ
เขาเลยซื้อไอ้พวงมาเพื่ออย่าง
เอาครับ เรามาดูฝั่งเปาร้อยโลดีกว่าครับทุกคนเมื่อกี้เต็มหัวนะครับ เอาโดนไปแล้วครับทุกคนโดนอัดตัวไปหนึ่งเมตรนะครับ
ปัญญากรปัญญากร
นี่พันยาก่อนนะครับ อ้าวโดนอัดตัวทั้งสองคู่นะครับ
โว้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 
วงบีบแล้วครับทุกคนลงวงเริ่มบีบแล้ว เอาไงครับโอ้โหเอาไงไงครับตัวนี้โอ้โหโอ้โห
โว้โว้ โว้
โอ้โหน้องน้องเปาน้องเปาไงครับตัวนี้เลือดสิบสามนะครับทุกคนโอ้โห
First
โอ้
โดนสังหารไปนะครับทุกคนอ้าว
blood.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งหนึ่งอยู่
นี่
เรื่องของเฮงเว้ย
นี่ตอนนี้ก็
แม่ลูกซองกับนี่เลย
หนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าโดน แบบอัดตัวไปนะครับทุกคนนี่
ตัวเดียวเงินหมดปอมา
นี่นะครับทุกคน
มาแล้วไง
ตอนนี้น้องเปาเอา skill มาแค่ skill ตัวเดียวนะครับทุกคน
ลืม
ช่วยเหลือ <laughs> ชุบนะครับทุกคนอาจผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ดูฝั่งน้องมิกครับทุกคนโอ้โหมี carry นะครับวิ่งเร็วแล้วก็ ปล่อยหมัดนะครับอ้าวปั๊มยาเร็วแล้วก็มีโคโน่นะครับทุกคนสิ่งที่ทุกคนเกลียดมาก เอาละครับทุกคนวิ่งไปแล้วเอาเอาเอา
ไอ้ปอมาที่ถนนไปเด้อ
เอาเอาเอาในปิงในปิง
เอาเน็ต ping นะครับทุกคนอ้าวอ้าวเน็ต ping นะครับ
อืม
ping ไม่ ping เอาน้องเปาไปยิงสองระยะไกลนะครับทุกคนใครเคยเห็นบ้าง
ว้าว
อ้าวนี่ไงมีการวิ่งจุกนะครับทุกคน
ทุกคนทุกคน
อ่า ฮะอ่า ไอ้บอลทศกัณฐ์นะครับทุกคน
โว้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 ใจเย็นใจเย็น ปั๊มยาก่อน
นี่มีเสียงว่าปั๊มยาก็นี่น้องมิกโอ้โหแอคท่าไปหนึ่งท่าแล้วครับทุกคนดีดกีตาร์โชว์เด็กๆนะครับ
เข้าใจก่อน
นี่โชว์ท่านั่งบัลลังก์นะครับทุกคนท่านี้หายากมากเอาเอาเอาน้องเปามีอุ้ย
โว้ยโว้ยกำหนึ่งกำหนึ่ง
ผมมีกำหนึ่งนะครับทุกคนมีกำหนึ่งอุ้ยน้องเปาไงครับ นี่นี่มีมีการแอคท่านะครับทุกคนน้องมิกมีการแอคท่านะครับ น้องเปาคิดยังไงครับน้องเปาโลนนะครับทุกคนเริ่มโลนแล้วละ นี่น้องมิกนี่นี่นี่มีการดูเชิงนะครับทุกคนครับว่าดักรอนะครับ แน่แน่แน่มีมีปืนแล้วโอ้โหยิงสองระยะไกลครับทุกคน
อุ้ยโดนหัวเต็มหมัดแตก
ตอนนี้โดนหัวแต่ไม่แตกนะครับทุกคนจากคำพูดของน้องอังเปานี่น้องเปาตอนนี้มี เช็คตกนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเอา ดูเปล่าน้องเปานะครับทุกคน ไอ้บอสวย สวยทั้งคู่นะครับทุกคน เอ้ยน้องมิกโดนอัดตัวไปแล้วครับตัวนี้ก็เลือดเหลือครึ่งเดียวนะครับทุกคน น้องเปาก็เหลือ
ครึ่งเหมือนกันครึ่ง
ปั๊มยาก่อนปั๊ม
ครึ่งเดียว
เหมือนกัน
ยาก่อน
โอ้ แย่ป่งมีซื่
อ้าวเอามีปากเสียงเข้าเริ่มมีปากเสียงครับเอาแล้วครับเอ้ย
อ
เออเอาเลย เฮ้ยน้องเปาก็
โอ้ยเขาบอก
มงบีบแล้วครับมงบีบแล้วครับ
ปอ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 
ใครจะอยู่ใครจะตายครับ อ่าน้องอังเปาตายนะครับทุกคน
โอ้ มันมีแย่
น้องมิกรอดไปที่สุดนี่ครับเอ็กท่านั่งมันลังไปอีกที
ยากว่ะ
นี่คำว่ากากเลยนะครับทุกคน สองหนึ่งครับ
ใครโดนก่อนฮะ
นะเอาแล้วครับทุกคนเริ่มจะมีปากเสียงกันละ <laughs> เริ่มจะมีปากเสียงกันละ
นี่ก่อนมา เตรียมพร้อม
โอ้โหตอนนี้ทุกคนครับมาแล้วครับตอนนี้ก็หมวกสองเกาะสองครับ
นี่นี่ไอ้เบอร์ตัวนี้ไอ้เบอร์ตัวนี้
ไหนไหนไหน
เตะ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 
นี่ครับทุกคนมีท่าดีดกีตาร์ด้วยนะครับทุกคนอ้าวอ้าวอ้าวแอคไปหนึ่งทีนะครับ
ท้าทายท้าทายท้าทายมามามา
เอาละครับทุกคนคงได้ยินเสียงใช่ไหมครับเนาะนี่คือเสียงท้าทายจากน้องอังเปานั่นเอง
ลงมาจากแค่เพียงป๊อป
น้อยน้อย
แต่แค่เพียง
น้อยยังไม่เจอเลย
แต่ข้างแต่ข้าง
เอาละครับ
เอาละ
ตอนนี้น้องมี่ก็มาอยู่ที่ข้างสนามนะครับทุกคน
เออเจอแล้วเจอแล้ว
มา
นี่นี่นี่วางไอ้เขียวนะครับทุกคนโอ้โหน้องมิกเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ
มานี่มานี่ดวลเหล่านี้เลย
ปวดตัวมันไปดูเนี่ยแนวเนี่ย ไหน ไม่หรอวะ
นั่นครับทุกคน
แล้วลงมาแห่
มีหน่อยบอกก็กะ
ฮัลโหลคิดถึงไหมก็
อ้าวส่งสัญญาณปืนไม่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ส่งสัญญาณ
ใครได้ใครดี
ว้าวว้าวยิ้มแหม่มยิ้มแหม่ม
เอาไปเลยนะครับทุกคน
โอ้โห
นี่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 มีการวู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 นะครับทุกคน ลองเชิงดีเซอร์นะครับทุกคนอ๋อตอนนี้ครับ ไปแล้วน้องนะครับน้องมิกครับวิ่งไปแล้วบางบอลติดแล้วครับทุกคนอ้าว มาอยู่สนามลูกลังรถเยอะนะครับ มีการดักรอนะครับมีการดักรอ นี่ น้องปอวิ่งมาครับทุกคนวิ่งมาแล้วโอ้โหชักกระตุก
โอ้โห
ยิงขึ้นฟ้านะครับทุกคน นี่คือคำนิยามผมว่ายิงลงโปเกตอ้าวครับน้องมิกยิงอัดตัวไปครับโอ้โหซ้ำศพด้วย
โอ้ โอ้ โดนอัพตัวอู้หู
อ้าว
แล้วแต่
มีคนจะแน่แข่งแล้วมั้ง
ตอนนี้น้องมิกพูดว่ามีคนจะหน้าขาวนะครับทุกคนคาดว่าจะเป็นน้องอังเปานะครับทุกคนตอนนี้ก็เสียเปรียบไปอยู่ที่สามหนึ่งนะครับทุกคนอ้าว
โอ้มันมีไอ้วอลเว้ย
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
อืม นี่ครับทุกคนมิตรภาพนะครับจะซื้อไอ้วอลให้กัน แต่ไม่แน่ครับทุกคนน้องอังเปาอาจหักหลังแบบยิงอัดตัวเลยก็ได้นะครับทุกคน
อืมเคี้ยวแล้วไง
คุณเหลือไว้วางไว้ก่อนเลยที่เปิดหน่อย
ตอนนี้ใครเหลี่ยมใครได้ใครรอดนะครับทุกคน
อยากได้ก็มาเอาดิครับ
โอ้ย หน่อยล่ะ
S N M S ไล
ผ่านก็
โยเยีย
โอ้
ยิงมาอัดตัวแล้วครับทุกคนอ้าวอ้าวเชิงไม่ได้ไอ้บอลครับตอนนี้
แน่
อ้าวตายไปแล้วครับทุกคน
ยังไม่ได้ปลอมเย่เลย
หนาว
บูยา
บูยาเอ้ยโอ้โหท่าบูยาแล้วครับทุกคน
ฮ่าฮ่า
ฉลองแบบชนะแน่นอนครับทุกคน
ไม่เห็นไหมพี่ลงซื้อไอ้วอล
น้องอังเปานะฮะมิมิเปิดพัดลมเบอร์สามเลย เออคือไอ้อยากได้เย็นด้วย
มามา ต้องมีโคก
ไหนไหนดูน้องเปาครับทุกคน อ๋อฮะขัดเกาะอีกแล้วนะครับทุกคน
เอากรอบมา
นี่ครับมีเต้นหนึ่งจังหวะนะครับทุกคน
นี่นี่นี่ไอ้เบิร์ด
นี่ครับโอ้โห วันช็อตนะครับทุกคน นัดเดียวหัวแตกแน่นอนครับทุกคน
อายุโอเค
นี่พก นี่อายุโอเคก็มาครับทุกคนอายุโอเคมีคำพูดว่าอะไรบ้าง ฮะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ครับดูฝั่งน้อง
ไอ้เบิร์ดหายก่อนเลย
อืมนี่ครับทุกคนน้องฝั่งน้องมิกก็รอครับอ้าวโดน
หัวแตก
ยิงหัวไปครับทุกคนเอาน้องมิกตายเฉยครับเอ็กเอ็กหนึ่งทีเอ็กหนึ่งทีอ้าวโดนเอ็กหนึ่งทีนะครับทุก
มาหัวแตก
เหยียบ
คน
อ้าวแม่หัว
เจ้าวัวมันยิงน่ะ
นะ
แตกหัวแตก
หัวแตกนะครับทุกคนอ้าว สี่สองนะครับทุกคนคะแนนก็ห่างกันไม่เยอะ
กล้อง กล้องอ่ะมึงก่อนเดียวเอฟไปให้ตามดูเลย
เออได้นะครับทุกคน
อย่าคิดว่าจะยอม
<laughs>
เอ้ยต้องฝึกก่อนทั้งหมดฝึกเดียวอือหือ
เออฝึกกันโอ้โหครับทุกคนสายยิงลมคมกริบนะครับทุกคน เอาคราวนี้
โอ้ยขี้เหนียว
นี่ตอนนี้น้องฝั่งเปาไม่มี skill นะครับทุกคนแต่ก็จะสู้ได้ได้นะครับ
มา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 
ดูฝั่งน้องมิกนะครับทุกคนอ้าว
ไปเลยดีกว่าคนตาย
อ้าวมีงานพูดทักทายกันแล้วครับ เจอกันแล้วแน่นอนครับอ้าวเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วครับ
นั่นนั่นนั่น
เจอกันเรียบร้อยแล้วครับทุกคนอ้าว
ได้แก
ยิงไปแล้วครับตอนนี้หนึ่งนัดน้องน้องมิกรอครับรอครับนี่นี่นี่ อันนี้มีการลองเชิงนะครับทุกคน ให้คิดนะครับทุกคนจะบุกหรือจะรอครับ ดูน้องแล้วดูฝั่งของน้องอังเปานะครับทุกคนเอาแล้วครับเห็นแล้วยิงยิงมันโอ้โหเจอโคโน่แล้วครับทุกคนเอา เอาไงเหตุการณ์แบบนี้เอาโคโน่เดี๋ยวเดี๋ยวครับทุกคน
เว้ย
เอาครับทุกคนตอนนี้น้องฝั่งอังเปาก็ล้นแล้วครับเอาตายไปที่เรียบร้อยครับทุกคนเอา
บางอ่านมีคนโน่ให้ใจคนโน่แก
เอา โดนเอ็กนี่
ขี้โกง
เอาโดนมีปากเสียงกันนะครับ
โอ้ตัวเลขคู่กับเจ๊ดีว่าเหมือนใจคนโน่
เอา
เอาเหลี่ยมคอยเหลี่ยมมานะครับนอนนอน
นี่ทุกคนคงได้ยินเสียงใช่ไหมครับทุกคนนี่แหละครับ น้องมิกเหลืออีกสองแต้มนะครับทุกคน ก็จะชนะไปเวทีเรียบร้อยและน้องเปาก็จะถูกลงโทษนะครับหรือน้องเปาชนะห้าเกมรวดนะครับ เรามาตัดสินดูกันเถอะนะครับ
ในเกมอ่ะ อ๋อตั้งไม่ปกติ
อ้าวอ้าวน้องมิกวิ่งมาแล้วครับตอนนี้โอ้ได้เปรียบนะครับ เปาวิ่งครับ ตอนแรกเชิงมายิงหัวกันครับตอนนี้อัดตัวกันไปที่เรียบร้อยครับไม่สนอะไรทั้งนั้นครับทุกคน ใครใครใครเหลี่ยมใครรอดใครได้ครับผ่านนะครับเอา ทางบอกนะครับทุกคนน้องมิกก็อยู่เชิงเหมือนเดิมครับโอ้โห ทรง ทรงยืนรอเดินรอครับทุกคน อ้าวเดินรอตามโอ้โหอัดตัวไปที่นะครับทุกคนน้องเปาตอนนี้ก็
เฮ้ยปั๊มยาก่อน
นี่มีครับว่าปัญญาแล้วน้องวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วครับทุกคน
ยิงแม่
บอลถึงเลือดสองครับแล้วก็ปิดไอ้บอลอย่างเรียบร้อยแล้ววิ่งหนีออกไปครับ โอ้โหความดูเดือดมากตอนนี้น้องเปาเหลือเลือดเจ็ดสิบ
อ๋อว่า ปั๊มยาปั๊มยา
และน้องมิกเหลือเลือดสามสามครับทุกคนใครจะใครแพ้ใครแล้วเอาเอาวิ่งเอาแล้วครับเอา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 น้องมิกเหลือเลือดสามแต่ชนะไปได้นะครับไม่มีการแอคท่าอีกหนึ่งที
บูยา
บูยา
กระจอกว่ะอืมพอดีว่าเจอเด็กกระจอกว่ะ
นะ
เอ้ยเจอเด็กกระจอก น้องเปามีเสียงพูดว่าอะไรบ้างครับทุกคน
ทำทรงเหมือนอวดดีไอ้สัส
เออเออน้องเปายอมหรือไม่ยอมครับทุกคนเอาเอา
ยอมไหม กูมากูกลับอ่ะ
ก็เอาตัวว่าตัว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 กระต่ายเรื่องอะไรแสบนี่อ่ะ
เอาครับทุกคน
มีคนจะได้แน่ข่าว
เอา
คนดำจะได้แม่ขาวเราไม่คน
เอามีแบกเสียงกันนะครับทุกคนนะ
ก็มาดิครับ
น้องเปาร้อยโลวิ่งขึ้นไปแล้วครับ
มาเลยเด็กกระโปรง
แบกไอ้บอลขึ้นไปบันไดแล้วครับและน้องมี่ก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ฝั่ง อยู่หน้าบันไดแล้วครับทุกคน ภาคแบบนี้ภาคจุใจระดับ Bird Nong Krating เอาละครับ เห็นแล้วครับทุกคนเอายิงระยะไกลครับทุกคนเอาเอายังไงน้องเปาดันมาหาครับดันมาครับเอายิงยิงเอาโหลูก
เดี๋ยวสองโล
ลูกสองกลัวนะครับ เอาเอาดันนะครับดันอีกแล้วครับดันอีกแล้วครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหน้องเปาแพ้พี่เรียบร้อย
คือนี่แหละราชาหล่อเท่
และตอนนี้น้องเปาก็ถูกลงโทษนะครับอ้าว
อืม
กระจอกว่ะ
อ้าวโดนโดนแล้วครับโดนแล้วครับเฮ้
เออ
กระจอกว่ะ
ย
ลืม skill มาบ่ได้นะ
อ้าว อันเดียวพูดนี่คือแก้ตัวเอาก็
เออมา
เดี๋ยวพูดพูดพูดเอามานี่ต้องโดนโทษก่อน
เออ
อ้าวตอนนี้ก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
โอ้ลืมเอา skill มา
อ่าเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนทา
เอ้ ยมีคนจะแน่ข่าวแล้วลูกเอ้ย
หน้าขาวกันนะครับ
มีคนจะแน่ข่าวแล้วป่ะเฮ้ยมานี่มานี่
ลืม skill กำนึงกำนึง
น้องเปานะครับทุกคนจะโดนทาหน้ากับน้องมีครับทุกคนขนาดแป้งนะครับอ้าวอยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆนะครับจนกว่าอีกฝ่ายจะพอใจนะครับ ทาเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าโอ้โหโดนแล้วครับทุกคน เต็มแน่ครับเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ ตกลงน้องมิกไม่ยอมครับจะเอาอีกครับทุกคน น้าทาทั้งหัวทั้งหน้า <laughs> เอาไงครับ เอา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 เริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วครับทุกคนเริ่มแล้วครับ
เล่นฮะ
เอาเอาเอา
อะไรอะไร
เล่นฮะ
เอาแล้วครับทุกคนต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับ และ และคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ไอ้ไอ้ไอ้